สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ JinAomsin ครับวันนี้ผมพามาดูสูตรดองเหล้าแล้วก็สูตรต้มนะครับสมุนไพรที่ใส่เข้าไปรอบนี้ก็คือหกชนิดนะครับเพิ่มเข้ามาอีกสอง สองอะไรนั้นค่อยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วใส่ปริมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อย่างแรกก็คือ กวาวเครือแดงครับกวาวเครือแดงสรรพคุณสำหรับคุณผู้ชายเลยนะครับตัวนี้จะช่วยขยายหลอดเลือดกระตุ้นอารมณ์ทางเพศมีฤทธิ์เหมือนกันกับยาไวอากร้าเลย คนที่กินไม่ได้ก็คนที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็ความดันนะครับก็ขยายหลอดเลือดทำให้คนที่เป็นโรคหัวใจเสี่ยงต่อการหัวใจวายคนที่เป็นโรคความดันเหมือนกันนะครับตัวนี้จะไปสูบฉีดเลือดแล้วทำให้ช็อกได้ครับแต่ตัวนี้ก็คือห้ามเด็ดขาดนะถ้าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเบาหวานความดันหัวใจกินไม่ได้นะครับแต่ถ้าคนปกติแข็งแรงดีก็กินได้ครับตัวนี้ใส่หนึ่งร้อยกรัมครับมาตัวที่สองครับโดไม่รู้ล้มตัวนี้เป็นแบบแห้งครับเราเก็บทำความสะอาดตากแห้งแล้วก็อบแห้งเรียบร้อยโดไม่รู้ล้มก็ใส่สิบกรัมตัวที่สามครับตัวนี้คุ้นหน้ากันดีครับก็คือปลาไหลเผือกครับปลาไหลเผือกเราใส่แค่สิบกรัมครับไม่ใส่เยอะเพราะว่าปลาไหลเผือกถ้าเอาไปดองเหล้าแล้วอันนี้คือสูตรดองเหล้านะถ้าเอาไปดองเหล้า ถ้ากินในปริมาณที่มากจะมีสารอัลคาลอยด์นะครับทำให้เป็นพิษในร่างกายถ้าเกิดอาการเป็นพิษก็จะทำให้อาการตาค้างนอนไม่หลับเลยนะครับตัวนี้ถ้าต้มก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าดองเหล้าใช้แค่สิบกรัมพอ เป็นสมุนไพรเฉพาะถิ่นนครพนมนะครับ ยอทามหรือว่าขมิ้นเครือ ลูกมันคล้ายๆลูกยอครับในตำราพื้นบ้านอีสานนครพนมใช้ยอทามเอาไปเข้าเป็นยาบำรุงทางเพศท่านชายอย่างแรงบางคนก็เอาไปดองเหล้าบางคนก็เอาไปต้มได้ทั้งสองแบบครับจะไปบดผงเป็นแคปซูลก็ได้เหมือนกันกับขมิ้นของเราเลยจะช่วยเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ครับเป็นแผลในกระเพาะอาหารก็ช่วยได้ตอนนี้คือแห้งแล้วนะครับเราใส่เข้าไปสิบกรัมโดยไม่รู้ล้มเราก็รู้สรรพคุณกันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมช่วยบำรุงกำหนัดบำรุงกำลังท่านชายผู้หญิงกินก็บำรุงกำลังเหมือนกันครับแต่คนที่มีลูกตั้งครรภ์อยู่ก็ห้ามกินครับปลาไหลเผือกเหมือนกันช่วยบำรุงกำลังบำรุงทางเพศเหมือนกันครับแต่ถ้าไปต้มจะดีที่สุดตัวต่อมาก็คือโสมไก่โอกหรือว่าทองพันดุลครับตัวนี้เราฝานเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเอาไปตากแห้งแล้วก็ไปอบแห้งเรียบร้อยนะครับแห้งสนิทแล้วนะคุณผู้ชมใส่อีกสิบกรัมครับใส่ในตัวยาของเรา ใส่เข้าไปสิบกรัมนะตัวนี้ช่วยบำรุงกำลังบำรุงกำหนัดอยู่แล้วผู้ชายกินก็บำรุงกำลังวังชาคนที่เคยกินหัวสดๆก็มีนะครับหัวสดๆก็กินได้ เป็นหัวเหมือนหัวเผือกหัวมันเลยแก้ฟกช้ำได้ด้วย มาที่ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ เด็ดเลย ตัวนี้ก็คือสังกรณีครับที่ผมเพิ่มเข้าไปใส่เพิ่มทั้งดอกทั้งรากทั้งใบเลยนะครับทุกส่วนเป็นยาหมดโดยเฉพาะรากกับใบนี่เป็นยาบำรุงทางเพศอย่างแรงเลยนะครับบางพื้นที่ก็เรียกว่ากวางหีแฉะกวางตูดแฉะเคี้ยวแค่ใบก็ทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศแล้วแต่ผมเอาไปใส่ในสูตรดองเหล้ามีหลายท่านเอาไปทำเป็นยาดองเหล้านะครับกินแล้วได้ผลดีเขาเอาสังกรณีกับยอทามไปใส่เพิ่มเขาเอาไปดองรวมกันเขาบอกว่าได้ผลดีมากๆผมก็เลยอยากมาแนะนำวันนี้ก็คือสูตรดองเหล้าสูตรใหม่ ใส่ยอทามหรือว่าขมิ้นเครือของเราแล้วก็สังกรณีใส่ลงไปด้วยใส่ทั้งรากทั้งต้นทั้งใบเลยใส่ทั้งต้นเลยคุณผู้ชมใส่เข้าไปสิบกรัมเหมือนกันครับ ครับมาดูวนกัน อันนี้ก็คือกวาวเครือแดง สอง โดดไม่รู้ล้ม สาม ปลาไหลเผือก สี่ ยอทาม หรือว่ายอทุ่งหรือว่าขมิ้นเครือ ห้า โสมไก่โอกหรือว่าทองพันดุลของเรา หก สังกรณีครับนี่แหละครับหกอย่าง อันนี้ปลาไหลเผือกเราไปขุดมาสดๆเลยนะจากทุกอย่างเราไปขุดมาจากธรรมชาติสดๆเลยคุณผู้ชมเอาจากแหล่งที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นธรรมชาติจริงๆครับรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนแห้งด้วยครับและที่สำคัญ ผมใส่ที่กันชื้นไปให้ด้วยนะครับป้องกันการเกิดเชื้อรา เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับชุดดองเหล้าชุดต้มของผมสูตรนี้ก็คือจะมีสมุนไพรพื้นถิ่นประมาณสามตัวครับก็มีสังกรณีตัวนี้แถวนี้จะเยอะมากเลยนะครับแต่พื้นถิ่นจริงๆก็คือ เนี่ยครับยอทามตัวนี้หายากครับจะมีเฉพาะพื้นที่นครพนมบึงกาฬแล้วก็มุกดาหารสกลนครครับ มีเฉพาะแถบนี้นะครับที่อื่นไม่มีนะแล้วก็นี่นะครับทองพันดุลดอกขาวหรือว่าโสมไก่โอก ที่พิเศษขึ้นมา จัดออกมาแล้วก็เป็นชุดแบบนี้ครับ เป็นชุดแบบนี้เลย พร้อมไปต้มกินหรือว่าไปดองเหล้าได้เลยครับใส่ที่กันชื้นให้ด้วยแล้วก็มีคำแนะนำให้เรียบร้อยครับชุดละสองร้อยบาทถ้าท่านใดสนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับจะมีลิงก์สำหรับทักมาสอบถามราคาสอบถามข้อมูลทั่วไปก่อนจากกันวันนี้ครับฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมสมุนไพรจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ